สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง แล้ววันนี้ใบเตยก็จะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อนี้นะคะ ใบเตยมาในหัวข้อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 48 ชั่วโมงนะคะ คลิปนี้เป็น random นะคะ คุณสามารถเปิดเข้ามาฟังได้โดยที่คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจดูดวงสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้เลย ส่วนคนที่สนใจตะกรุดน้องแหวนนะคะ หรือว่า กำยานบูชาเทพนะคะ เข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ หรือว่าขอรายละเอียดกับใบเตยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงนะคะ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีก 48 ชั่วโมงคือเรื่องอะไร ไปชมไปฟังกันเลยค่ะ ขอ 10 ใบเช็คพลังงานให้กับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังด้วยนะ โอ้ใบแรกมาแล้วค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นะคะ โอเค เราไปเช็คกันนิดนึง 9 ดาบ บางคนเนี่ยนอนไม่หลับนะคะ อุตตะทำไมหยิบยากจังเลย 9 ดาบแล้วก็ 7 ถ้วย ใบเตยว่าใบเตยต้อง 3 เหรียญ Queen of Cup อ่ะ วางเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไพ่3เหรียญนะคะ Queen of Cup นะคะ มีไพ่อะไรอีก ไพ่ Queen of Pentacle 6 ไม้ ไพ่เดท 7 เหรียญนะ ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 48 ชั่วโมงคือ1แหละ บางคนเนี่ยหลับยาก หลับไม่สนิทนะคะ ตื่นกลางดึก ฝันแปลกๆ ฝันเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นอ่ะ อาจจะเห็นสัมภเวสี เห็นวิญญาณในฝันก็ได้ หรือบางคนเนี่ยไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย อาจจะไปเจอพลังงานแปลกๆ ที่คุณไม่คุ้นเคยมาก่อน ทำให้คุณ อยู่ดีๆก็ปวดหัว อันนี้คือต้องระวังนิดนึงเนาะ การหลับการนอนนะคะ กินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลาไปในสถานที่ที่แปลกๆ ไม่เคยไปนะคะ จะหลับจะนอนเนี่ยก็สวดมนต์เสริมเพิ่มเติมก่อนนอนนิดนึงนะคะ แล้วก็ ในอีก 48 ชั่วโมงที่จะเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสุขภาพของเรานะคะ อย่าหักโหมทำงานหนักจนละเลยตัวเองนะคะ ออกกำลังกาย ทานข้าวให้ตรงเวลาด้วยนะคะ บางคนเนี่ยถ้าไปใน สถานที่ที่มันเป็นสถานที่อโคจรอันนี้ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะนะคะในอีก48ชั่วโมงนี้คือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแล้วก็อะไรที่มันเป็นงานขาวดำเป็นในส่วนของ โรงพยาบาลบางคนอาจจะไปด้วยความจำเป็นก็แนะนำว่าพกผ้ายันท้าวเวสสุวรรณติดตัวไปด้วยก็ดีนะคะหรือเป็น จี้เป็นตะกรุดเป็นอะไรก็ได้นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณหรือเป็นแม่อุมาก็ได้หรือแม่ทุลคาแม่กาลีก็ได้พกติดตัวนิดนึงนะคะจะเป็นช่วงที่เรารับพลังงานแปลกๆมาได้แบบที่เราแบบเฮ้ยอยู่ดีๆก็ปวดหัวอยู่ดีๆก็ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวคือปกติก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ดีๆก็เป็นก็ในช่วง48ชั่วโมงที่จะถึงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างวุ่นวายกับเรื่องของการงานแต่ว่าวุ่นวายแต่สำเร็จเนาะพอไพ่ของความสำเร็จเกิดขึ้นก็ต้องอาศัยเวลาต้องอาศัยความหนักแน่นต้องอาศัยความพยายามค่อนข้างเยอะนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยจับจ่ายใช้สอยได้ปกตินะคะคล่องมือดีไม่มีปัญหาไม่ติดไม่ขัดเรื่องการเงินเนาะนะใกล้ๆเนี่ยเวลาอีกไม่นานเนี่ยนับจากที่คุณมาเปิดคลิปนี้ฟังเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยถ้ามีปัญหาถ้ามีเรื่องไม่สบายใจก็จะมีทางออกจะมีทางแก้ไข แล้วก็ใครที่รอการติดต่อสื่อสารจากคนที่หายไปจากคนที่เงียบไปเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อคุณกลับมานะคะหรือว่าคุณอาจจะได้ข่าวเขานะคะจากคนรู้จักก็ได้ประมาณนี้นะคะก็บางท่านเนี่ยอาจจะมีการเดินทางด้วยนะบางท่านเนี่ยอาจจะได้ไป ในสถานที่ที่เป็นเหมือนกับโรงพยาบาลที่ที่มันเป็นสุเหร่าป่าช้าอันนี้ถ้าไปขับรถผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปทักสิ่งที่เราเห็นได้ยินได้กลิ่นอย่าไปทักอะไรที่มันแปลกๆไปนะคะก็แนะนำให้สวดโพธิบาทนะคะสวดชินบัญชรแผ่เมตตานะคะนิดนึงนะคะแล้วก็เวลาอุทิศบุญให้อุทิศให้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยนะคะก็เขาจะได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณเนาะจริงๆเขาก็ไม่ได้มาเบียดเบียนเราหรอกแต่ว่าพลังงานของ สิ่งเหล่านี้ที่ไปได้พูดถึงเนี่ยบางทีเข้ามาอยู่ใกล้มนุษย์แล้วเนี่ยมันทำให้ พลังงานของเรามันแปลกไปนะคะมันผิดปกติจากที่ควรจะเป็นก็ได้อันนี้ก็ ระมัดระวังเอานะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นิดนึงนะคะ ขอดู The Key ก็แล้วกันใช้บ่อยอยู่นะคะ The Key 5ใบเนาะ ดูซิว่า คำแนะนำจากไพ่จะแนะนำอะไรเรานะคะ5ใบ โอเค บางคนได้ไปในสถานที่เก่าๆเมืองโบราณเมืองเก่า ฝันเห็นเมืองเก่าฝันเห็นเมืองโบราณฝันเห็นเมืองลับแลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ บางคนเนี่ยได้ไปในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเป็นกฎหมายศาล สถานที่ในส่วนราชการตำรวจทหารเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสัญญาการเซ็นสัญญานะคะมีข้อตกลงบางอย่างเกิดขึ้นบางคนได้ไปเที่ยวทะเลได้ไปเยือนสถานที่ที่ใกล้น้ำก็ได้ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำก็จริงๆแล้วค่อนข้างดีนะคะ ก็ถ้าใครได้ไปเที่ยวพักผ่อนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆเนาะที่แบบก็พักผ่อนให้เต็มที่แหละใช้วันหยุดให้คุ้มนะใช้วันหยุดให้คุ้มไม่ต้องไปกังวลเรื่องงานมากจนเกินไปนะคะเนี่ยนะ ถ้าเรามีโอกาสได้ไป ปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรไปไหว้พระประธานไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ ขอให้คุณตั้งจิตให้นิ่งให้สงบที่สุดนะคะแล้วสิ่งที่เราร้องขอออกไปจะได้สำเร็จผลจะได้บังเกิดขึ้นแบบเร็วๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านได้ไปวัดไปสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ไปเมืองเก่าไปเมืองโบราณ อาจจะไปเที่ยวภูเขาเที่ยวป่าเที่ยวทะเลน้ำตกห้วยหนองคลองบึงก็ใช้เวลาวันหยุดพักผ่อนให้เต็มที่ใช้เวลาให้มีความสุขเนาะก็สิ่งที่ไพ่จะแนะนำก็คือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเองนะคะบางคนเนี่ย จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเท่าไหร่แต่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็จงน้อมรับแล้วก็ปรับตัวแค่นั้นนะคะชีวิตของเราจะได้แบบสบายใจขึ้นเพราะว่าคุณเองอ่ะเป็นคนที่ เป็นเหมือนคนอนุรักษ์นิยมนะคะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบอะไรที่มันแปลกใหม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราจะต้องอยู่ในเหตุการณ์ที่มันเหมือนเราต้องเปลี่ยนเราต้องปรับอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับแล้วก็รับการเปลี่ยนแปลงต่างๆแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาเนาะ ในอีก48ชั่วโมงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกก็คือ1ความชัดเจนความถูกต้องความตรงไปตรงมาความยุติธรรมการเซ็นสัญญาการเซ็นข้อตกลงการที่เราได้รับข่าวดีเรื่องของการไปสัมภาษณ์ไปสอบนะคะแล้วก็บางคนได้หยุดพักผ่อนไปเที่ยวนะคะไปผ่อนคลายสบายใจเนาะไป อยู่กับธรรมชาติ หรือลูกๆหรือบุตรบริวารของคุณเนี่ยเป็นช่วงที่เขาค่อนข้างฟัง นะคือฟังแล้วก็อยู่ในโอวาทเป็นลูกที่ดีเป็นอภิชาตบุตรเนาะพูดอะไรก็ฟังสอนอะไรเขาก็ฟังเป็นช่วงที่เขาว่านอนสอนง่ายมากๆแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องรักษากฎระเบียบวินัยทางสังคมนะคะ ต้องทำอะไรให้เต็มที่หรือการทำงานเป็นทีมเนี่ยก็ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันเยอะๆแล้วมันจะดีเนาะอย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียวนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณแล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนเราเองเนี่ยเป็นคนที่ มี connection ที่ดีอยู่แล้วนะคะ บางท่านเนี่ยมีข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีผู้ใหญ่เมตตา มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ มีการเจริญก้าวหน้าในชีวิตแบบรวดเร็ว แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบ <laughs> เวลาเราไปขอพรเนี่ยนะ ท่านอาจจะลัดคิวให้คุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่เราไปขอพรใบเตยถึงบอกว่าเราจะต้องมีจิตที่นิ่งจริง ๆนะคะ แล้วแบบบางทีเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะลัดคิวให้พรคุณก่อนคนอื่นก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมี ความสำเร็จแบบทางลัดเข้ามา เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้นานแบบที่เราคาดการไว้ก็ได้แบบแป๊บๆแล้วมันมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราเองก็จะมีข่าวดีเข้ามาเนาะแล้วก็มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณหวังเอาไว้นะคะ จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขกายสบายใจ มีความเที่ยงธรรม มีความยุติธรรมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนในอีก 48 ชั่วโมงนี้นะคะ ก็ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดหน่อยเนาะ พิมพ์ 8585 รับพลังงานดีๆนะคะ ขอให้คุณมีความสุขแล้วก็สบายใจที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ